สวัสดีครับนะ ในนิทานเรื่องนี้ โอ้ ก็พอฟังอยู่พี่น้อง พอฟังอยู่นะ ยิ่งนานไปความจริงมันก็จะเผยออกมาเรื่อยๆ นะ พี่อุบลสวัสดีครับนะ พี่สุพลสวัสดีครับนะ พี่คิมมี่สวัสดีครับนะ นานๆ ไปก็ความจริงมันก็จะออกมาเรื่อยๆ ไงครับ พี่น้อง FC นะ เหมือนเรื่องคงเรื่องข้าวเขาก็รู้นะครับ พี่น้อง FC ว่าขนไปไหนมันไปไหนนะ คุณจะไปเก็บงำไว้ทำไม คุณจะไปปล่อยผ่านได้ยังไง มึงบอกว่าขายก็ขายสิ แม่นบ่ เอาไปไว้เทิงเฮือนปัดว่า เบิ่งเฮือนแม่มึงติ <laughs> แม่นปวกก็กินหมดบ่ มอดจอมันเลยติ นะ นั่นแค่นั้นก็ยังโกหกได้ครับ พี่น้อง FC แค่นั้นก็โกหกได้ แต่เขารู้ว่ามันไปไหน ข้าวเครื่องนั่นน่ะ อย่าไปเถียงแทนกัน กูพูดแล้วนะ อย่าไปเถียงแทนกัน ข้าวมันเยอะไง ขนลงรถแล้วขนขึ้นรถแม่นบ่ จริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ นะครับนะ จริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ครับ พี่น้อง FC นะ นี่แหละครับนะ มันเป็นแบบนี้ไงครับ ในเมื่อความจริงมันปรากฏ ความจริงมันกระจ่างแล้ว ขนาดเรื่องแค่นี้นะครับเนาะ ยังบิดได้เลย ยังโกหกสังคมได้เลย จริงหรือเปล่า นะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมึงย่อมรู้อยู่แก่ใจมึงอยู่แล้วนะ ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง ข้าวได้มาปุ๊บ ผมเชื่อว่ามีคนรู้ รู้เห็นเป็นใจ แต่ไม่พูดในระยะเวลานั้นนะ รู้นะครับ พี่น้อง FC ถ้าไปพูดก็ผิดตับมันอีกทีนี้ มันก็อะไรครับบัดนี้ เป็นวัวสันหลังหวะบัดนี้ <laughs> งัวสันหลังหวะ <laughs> นะ ย้านผู้นั้นผู้นี้ไปเว้าจังซั่นจังซี่ บัดย้านบัดนี้ ความมันแตกออกมาเขาฮู้จักบัดนี้เนาะ บางครั้งเขาก็ไม่ได้ส่งข่าวหรอก บางครั้งเขารู้เองเขานะ บางครั้งเขารู้เองเขา ไม่ใช่ว่าคนในแวดวงยูทงยูทูบหรอกนะ คนในหมู่บ้านเขาก็รู้นะ ใช่ไหมล่ะ รอบข้างรอบแอวเขาก็รู้ใช่ไหมล่ะว่า เอาลงจากรถแล้วขึ้นรถเลย ขายต่อเลย จริงหรือเปล่าใช่หรือไม่นะครับ พี่น้อง FC <laughs> ในนิทานเรื่องนี้ โอ้ มันครับนะ ขนาดเรื่องนี้ยังอันนั้นได้เลยครับนะ ยังบิดได้เลยนะ ยังโกหกสังคมได้เลย จริงหรือเปล่านะ นะครับ ในเรื่องนี้ได้บัดนี้ <laughs> ขนาดข้าวนี่กระสอบหนึ่งนะแม่จะได้ขอกินบ่ได้ครับ จะได้นบกิน จำปานใดล่ะครับ พี่น้องเอ้ย พี่สุมิตาสวัสดีครับ คุณวิลาวัน แม่จนได้นบกิน พี่กัญจนา <laughs> จนได้กราบกินครับ <laughs> ปานใดครับ จนได้ขอกิน เอาแม่กินนำแน่ ข้าวภาคกลางเป็นตาอ่อนตานุ่มตาแซ่บเนาะ แต่ได้บัดนี้ นั่นไง จนได้ขอกินไงครับ <laughs> ไม่คิดว่า โอ้ ตัวเองเนาะ แม่กว่าจะเลี้ยงโตเลี้ยงใหญ่เนาะ แม่นบ่ หมดข้าวจักปั้นบัดนี้ เอาไปสักกระสอบหนึ่งหั่น สิแตกหลายๆ แค่ซิมซื่อๆ เด้อ ให้ซิม <laughs> แทนที่เอาไป 10 สอบสักสอบ บ่ ไม่เลยครับพี่น้อง FC นะ นะ มาฮอดกับพี่แล้ว พี่น้องเอ้ย เมี้ยนเมาขึ้นรถเลยแล้วครับ <laughs> มันสิฮอดพุงใสนะ เอาไว้แม่มันหยังนะ มอดสิกิน บัดว่า <laughs> นะ พูดแล้วขายโรงสีพูดแล้วนะ จริงหรือเปล่านะครับนะ รู้ยันผู้ให้ แต่ผู้ให้ก็พูดไม่ออกคือกัน จุกเลย <laughs> ขายข่าวจักบาท อันนี้ก็ไม่รู้ได้ครับพี่น้อง FC <laughs> ขายข่าวนี่ โอ้ย นะครับ นอนช่อง 3 ช่อง 7 บ่นะครับ <laughs> เนาะ เขามาว่างช่อง 3 ช่อง 7 ไว้นะ <laughs> นะ ใจมันดำจริง เขาเลยมาแจกคนเดียวบ่ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้นะ <laughs> บ่ อ้าว กระสอบหนึ่งเนาะ คือให้กินหน่อยแท้ <laughs> ให้กินตั้งว่ากระสอบหนึ่ง อันนั้นก็จะได้นบกินครับ จะได้กราบกิน <laughs> จนได้อ้อนวอนขอร้องกิน ขอกินเด้อ <laughs> นะ อันนี้ก็นี่แล้วครับพี่น้อง FC นะ พอมาถึงปั๊บบัดนี้ <laughs> พอมาถึงปั๊บนะ พากันแบกแล้วบัดนี้ เอิ้นเพื่อนแล้วก็มาแบกช่วย <laughs> ลงปั๊บเนี่ย เอ้ย ก็บ่ลงบ่ทันอุ่นแล้วครับพี่น้อง FC นะ ยังไม่ได้ทันอุ่นอยู่นะ ยังบ่ได้อันฮอดเข้าตารางเฮือนซ้ำ <laughs> เมี้ยนเมานะ เฮ้ย เอาไว้หยัง <laughs> อะไรนี่นะ ว่าได้ข้าวมาจากไหน ตอบทนายว่า ฮะ บ่ ข้าว FC บ่ ให้มา บ่ อันนี้ก็ไม่รู้นะ โกหกศาลพระภูมิอีกแล้ว <laughs> FC ให้มา บ่ โอ้ย ตายแล้วเนาะ นิทานเรื่องนี้ก็มันนะ มันนะครับ มันมีเงื่อนงำ มันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะ ที่ทุกคนยังไม่รู้นะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างครับพี่น้อง FC แต่โกหกใจตัวเองไม่ได้หรอกนะ โกหกใจตัวเองไม่ได้ครับ เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ มันก็เป็นไปตามกรรมตามเวรแหละพี่น้อง FC นะ ตอนนี้มันก็มีแต่คนถอยออกมานะ มันไม่มีเพื่อนไง เพราะอะไรครับ เพราะคุณมีนิสัยแบบนี้ไง มีนิสัยแบบนี้ไง เห็นแก่ตัวไง เห็นแก่ตัว อยากได้แต่จากเขาฝ่ายเดียว ไม่ให้เขา ไม่ให้ตอบเขาไงครับ อยากได้แต่เขาฝ่ายเดียว พอจะให้เขาว่าเขาทีนี้ <laughs> ไผสิไปอยู่นำครับพี่น้อง FC นะ ไปด่าไปว่าเขานินทาเขาอย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหมล่ะ ไปนินทาเกิดมาจากไหนครับ เกิดจากการนินทงนินทาใช่ไหมล่ะ มันเป็นจังซี่ได้ครับพี่น้อง FC นะ ไม่มีความจริงใจก็ไร้มิตรนะครับพี่น้อง FC นะ คือเดียวกับนกไม่มีขนเหรอ คือคนไม่มีพวก <laughs> นกไม่มีขน นะครับเนาะ นกไม่มีขน คนไม่มีพวกนี่แหละ <laughs> นะครับพี่น้อง FC นะ อยากได้แต่เขาอย่างเดียวไงนะครับพี่น้อง FC มันเป็นแบบนี้นะ ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอกนะ แล้วก็ไปติฉินนินทาเขาอย่างนั้นอย่างนี้ อีนั่นเห็นแก่ได้ อีนี่เห็นแก่กิน บัดนี้ ไปนินทาเขาได้บัดนี้ บ่แม่นพอด้ามพอดีได้ ปากมันพอด้ามได้อีนี่ก็ได้ นะ พี่น้อง FC นะ เห็นไหมมันไปนินทาใครล่ะ บักทนวยน่ะ ที่ทำงานให้มันน่ะ ไปนินทาว่ามันเอาค่าลงค่าแรงแพง นะ บักช่างศอกอีกบัดนี้ นินทาอย่างงั้นอย่างนี้ เห็นไหมนะ มันก็เป็นแบบนี้ไง ไปพูดลับหลังเขาไง ไปพูดลับหลังเขาไง เฮ้ย ยายนี่ขายข่าว จังซั่นจังซี่ละบัดนี้พี่น้อง FC มันจะเป็นแบบนั้นไง มันจะเป็นแบบนั้นไงนะครับพี่น้อง FC นะ แต่ไม่ดูตัวเองนะ นกไม่มีขนบินไม่ได้ คนไม่มีพวกทำอะไรไม่สำเร็จ นกไม่มีขน คนไม่มีพวก <laughs> มันทำอะไรไม่สำเร็จหรอกครับพี่น้อง FC นะ มันต้องมีองค์ประกอบหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างนะพี่น้อง FC นะ ถ้าเราไม่มีเพื่อนไม่มีพวก มันทำอะไรมันก็ไม่สำเร็จหรอกครับพี่น้อง FC ใช่ไหมล่ะ ต้องอาศัยพวกอาศัยเพื่อนใช่ไหมล่ะนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้ก็ไปตัวคนเดียวไง ไปไหนมาไหนตัวคนเดียวทีนี้ ไม่มีเพื่อนนะครับ ไม่มีเพื่อนไม่มีอะไร หัวเดียวกระเทียมลีบ พี่มันสวัสดีครับนะ หัวเดียวกระเทียมลีบครับทีนี้ เห็นไหม ไม่มีเพื่อน ไม่มีพวก ไม่มีพ้อง เห็นไหม ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับพี่น้อง FC ก็เพราะปากมึงไง เพราะปากมึงนะครับ ก็เพราะปากมึง สิ่งที่มันโดนนี่นะ นะครับนะ